สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง คนเกิดวันจันทร์ ดวงประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ ว่าดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ คุณจะได้เจอพบเจออะไร อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สถานการณ์คนเกิดวันจันทร์ ใบแรกค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ คุณมีความมั่นคงกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงก้าวไปข้างหน้า ไม่ยอมแพ้ มีคุณมีความเมตตา เมตตาต่อผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า ทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นกล้าแกร่ง เป็นที่พึ่งของคนรอบข้างได้ มุ่งมั่นมีพละกำลังมีความรู้ความสามารถนะคะมานะพยายามจนกว่าประจบประจับประสบผลสำเร็จ เด็ดเดี่ยว เป็นที่ยอมรับของผู้คนรอบข้าง ดูคุณจะมั่นคงนะคะ กล้าแกร่ง พระแม่ปราวตี การดูแลเอาใจใส่หรือคุณมีความเมตตา ต่อผู้คนรอบข้างเนี่ยค่ะ ผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า ผู้ชายก็จะมีนารีอุปถัมภ์ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะ ความสำเร็จผู้คนช่วยเหลือ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ ผู้น้อยก็เคารพนับถือ ถ้าเป็นผู้น้อยก็ผู้ใหญ่เอ็นดูช่วยเหลือ ความสุขความสำเร็จนะคะ ความอบอุ่น ช่วยเหลือดูแล เทพบุตรยุติธรรม คุณมีความยุติธรรม สามารถเหมือนตัดปกป้องช่วยเหลือคนอื่นและตัวเองได้ พระนารายณ์ทรงสุบรรณ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร สิ่งที่คุณกำลังเผชิญ ดูเหมือนคุณ ต้องคิดต้องเลือก ต้องเหมือนไพ่บอกให้คุณรอบคอบ การรอบคอบคิดตัดสินใจจะทำอะไรนะคะ ต้องรอบคอบพินิจ ด้วยด้วยเหตุและผลนะคะ ใช้เหตุผลมองรอบข้างด้วยความเที่ยงตรงเป็นธรรม ยุติธรรม เพราะคุณก็มีความยุติธรรม จะคิดเหมือนชั่งใจ ต้องตัดสินใจแบบตรงไปตรงมา คุณกำลังคิดตัดสินใจต้องเลือกหรือคิดแก้ไขปัญหาตัวเองและคนอื่นอยู่นี่ค่ะ ด้วยความรอบคอบ แต่คุณกำลังเผชิญเหมือนคุณชีวิตคุณนะคะ สำเร็จอันยิ่งใหญ่ แต่อ่อนไหวชะตากรรม แล้วไปสรุปนะคะ เรียกร้อง ร้องขอ อ้อนวอนร้องขอให้ได้มา มีสิ่งที่คุณร้องขอเหมือนจะได้นะคะ ตัวคุณก็มีความมุ่งมั่น ฝ่าฟันอุปสรรคด้วยความรอบคอบ อย่างที่คุณอ้อนวอนร้องขอ ก็พบความสำเร็จ แต่ตอนนี้เหมือนต้องให้รอบคอบนะคะ ทุกอย่างชัยชนะอ่อน เหมือน เหมือนคุณสำเร็จแต่อ่อนไหวชะตากรรมนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงให้คุณแก้ไขอยู่ตลอดเวลา และตัวคุณเองนะคะ ตาช่างพินิจพิจารณาด้วยความรอบคอบเที่ยงตรงเป็นธรรมเนี่ยค่ะ ใบนี้ก็เหมือนอ้อนวอนร้องขอแล้วคุณก็จะสำเร็จ ด้วยถ้าคุณทำดีอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ความยุติธรรม ได้รับความยุติธรรม เที่ยงตรงเป็นธรรม ถ้าคุณทำดี สิ่งที่ดีๆ ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแล เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือตัวคุณเองนะคะ สามารถออกจากอุปสรรคปัญหา และพบกับความมั่นคง ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คนดูแลคุ้มครองให้ผลด้วยความเป็นธรรมนะคะ ใบนี้ก็เป็นธรรม ความยุติธรรม แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรค่ะ ไพ่ลามะทิเบต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในไพ่ลามะทิเบต จะบอกอะไรคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ใบนี้ หิน หินสี่ตา หินสี่ตาบอกว่า คุณควร คุณควรเพิ่มความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จะมีชีวิตที่งดงาม นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกย้ำซ้ำ คุณควรเพิ่มตัวคุณอะเพิ่มความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ชีวิตคุณก็จะงดงาม มั่นคง นะคะ มันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะบอกคล้ายๆกันนะคะ ด้วยความยุติธรรม เที่ยงตรงเป็นธรรม และอ้อนวอนร้องขอคุณก็พบความสำเร็จ คุณก็มีความเมตตาอยู่แล้วนะคะ เมตตามุทิตาอุเบกขามั่นคง และตัวคุณก็มีและเอานำมาใช้และเพิ่ม ช่วยเหลือ แล้วสิ่งที่คุณเรียกร้องอ้อนวอนความสำเร็จ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรค่ะ ใบแรก ขุนแผนกับนางพิมพาลัย การดูแลเอาใจใส่เนี่ยค่ะ เหมือน ต้องเอาใจใส่ เหมือนคล้ายๆกับไพ่นี้บอกเนี่ยค่ะ การดูแลเอาใจใส่ การเพิ่ม เพิ่มความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ที่คุณทำอยู่นะคะ ดูแลเอาใจใส่ คุณเหมือนอยู่ในช่วงคิดหวังฝัน ฝันหวังไว้ก็สำเร็จได้ การเอาใจใส่ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ ไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา ความอึดอัด ต้องอาศัยความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงมีสติ ความรอบคอบ พระอสุรินลาหู ความเศร้าเสียใจปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยความรอบคอบนี่ค่ะ ด้วยตัวคุณเองพินิจพิจารณาเที่ยงตรงเป็นธรรม คิดตัดสินใจอะไรเนี่ย คุณกำลังเผชิญอยู่ กับความอุปสรรคต่างๆเข้ามาทุกๆด้าน ด้วยความรอบคอบ ด้วยความไม่ประมาทของคุณนะคะ ก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ ด้วยความอาศัยความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงมีสติ ดูแลเอาใจใส่ในสิ่งที่คุณทำ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองดูแล ต้องเพิ่มเหมือนไพ่ใบนี้นะคะ ก็ ก็บอกให้เพิ่ม อันนี้คุณต้องเอาใจใส่มากขึ้น ต้องมั่นใจ ต้องรอบคอบ มีสติ พินิจพิจารณา มีแต่ปัญหานะคะ อยู่ในความมืด พระราหู การสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนกุศลเจ้ากรรมนายเวร พบแสงสว่างความสำเร็จนะคะ พระนางสุรัตวดี ความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวความสำเร็จ โชคลาภชื่อเสียงชัยชนะเนี่ยค่ะ ความสุข แล้วชีวิตเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาและคาดหวังว่าจะทำให้ดีที่สุด แล้วคุณก็จะได้พบความสำเร็จนะคะ ทุกๆด้าน ชื่อเสียงเงินทอง ชัยชนะ โดดเด่นเป็นที่ยอมรับ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกให้คุณอดทนนะคะ มั่นใจทำอะไรมั่นใจอดทนมั่นเนี่ยเข้มแข็ง เหมือนไพ่ใบแรกบอกเนี่ยค่ะ ด้วยความเข้มแข็งอดทนเรียกร้องทุก บางคนบางท่านที่มีอุปสรรคนะคะ แล้วคุณก็สามารถทำตามที่คุณมุ่งมั่นไว้ได้ พระพิรุณนะคะ ใบสรุปมาคุณต้องการชื่อเสียงความสำเร็จความร่มเย็นที่คุณเหน็ดเหนื่อยอดทนต่อสู้ผ่านพ้นอุปสรรคเนี่ยค่ะ ชื่อเสียงเงินทองก็มาแบบไม่ขาดสาย อาศัยความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงให้มีสติ พระทักษะ ขงเบ้งนะคะ มีอุปสรรคปัญหาเนี่ยค่ะ ภาระแบกรับทั้งของตัวเองและคนอื่นอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือ ต้องเหมือนคุณต้องรอบคอบและตัวคุณเองก็มุ่งมั่นนะคะ บรรลุเป้าหมายด้วยความสำเร็จ เหมือนใบนี้บอกนะคะ ใบนี้ก็มั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคง และตัวคุณก็มีความเนี่ยค่ะ มั่นคงเด็ดเดี่ยว มีเป้าหมายพละกำลัง ความสำเร็จก็รออยู่ พระศิวะ คุณก็มีพลังอำนาจอยู่ในตัวคุณเองนะคะ ความเข้มแข็งอดทน คุณไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ ชีวิตแปรผันพลิกผันได้ตลอดเวลา ต้องมั่นใจเด็ดเดี่ยว ก็ย้ำซ้ำเนี่ยค่ะ คุณมีความเข้มแข็งอดทน ต้องเหมือนเผชิญแก้ไขปัญหาอยู่เรื่อยๆ ทุกอย่างก็จะจบนะคะ พญายมราชที่คุณวิตกกังวลวุ่นวายใจคิด มีปัญหา ทุกอย่างก็จะจบ แล้วพบกับความสุขความสำเร็จนะคะ ชื่อเสียงความอุดมสมบูรณ์ในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาไว้นะคะ ด้วยเพราะคุณมากด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถของตัวคุณ ใบสรุปค่ะ เฉลิมฉลองนะคะ เทพธิดาพระจันทร์ ความสำเร็จเฉลิมฉลองชื่อเสียง คุณขจรกระจายเหมือนดอกไม้นานาพันธุ์ กระต่ายตัวคุณก็มีไหวพริบปฏิภาณเอาตัวรอดได้ จิตใจคุณก็สว่างไสวเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญนะคะ ความสุขความสำเร็จได้รับ ชัยชนะเฉลิมฉลองนะคะ ใบสรุป แล้วชื่อเสียงเนี่ยค่ะ ในสิ่งที่คุณอ้อนวอนร้องขอเรียกร้องความทุกข์เมื่อใช้เวลาเนี่ยค่ะ พระพิรุณ ความ มานะพยายามของคุณเนี่ยค่ะ เมื่อผ่านพ้นเหมือนเมื่อสิ้นสุดของการงานที่คุณทำไม่ว่าชื่อเสียงเงินทองทุกอย่างสำเร็จยืนยาว เฉลิมฉลอง ทุกอย่างก็จะจบ ย้ำซ้ำนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกคุณนะคะ ว่า คุณควรเพิ่มความเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ชีวิตคุณก็พบความสำเร็จ เพราะคุณก็มีอยู่แล้ว ตัวคุณเมตตา มุทิตา อุเบกขาของคุณ ก็มีพละกำลังเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ พบความสำเร็จค่ะ อาศัยความมั่นใจ เด็ดเดี่ยวมั่นคงมีสติของคุณนะคะ แล้วคุณเนี่ยค่ะ ความยุติธรรม ได้รับความยุติธรรม คุณก็มีความยุติธรรมอยู่ในตัวคุณนะคะ รอบคอบคิดชั่งใจพินิจพิจารณาจะทำอะไรนะคะ ด้วยความรอบคอบ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ